ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านเช่นเคยนะครับพบกับผม Brighttotech เหมือนเคยนะครับอันนี้ผมตื่นเช้ามานะครับก็พบกับข่าวนะครับที่ตัว Apple เนี่ยมีส่วนการออกตัว Beta Software นะครับตัว 15.4 นั่นเองนะครับซึ่งอัปเดตนี้มีความสำคัญมากๆคือมีฟีเจอร์หนึ่งที่ผมรอคอยมานานมากๆแล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนก็รอคอยเหมือนผมเช่นเดียวกันนะครับการปลดล็อกใบหน้านะครับด้วยตัว Face ID แบบตอนที่คุณใส่แมสได้แล้วนะครับตอนนี้ถือว่าเป็นอะไรที่มันเป็นฟีเจอร์ที่แบบมาสักทีนะหลังจากที่ทุกคนรำคาญแล้วก็ด่า Apple มานานนะว่าเมื่อไหร่จะทำให้ Face ID เนี่ยมาปลดล็อกหน้าโดยที่ยังใส่แมสอยู่ได้ตอนนี้ทำได้แล้ว ผมก็เลยตื่นมาถ่ายคลิปให้ดูกันดีกว่าว่าหลังจากที่ผมอัปเดตแล้วเป็นไง ซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้ซอฟต์แวร์ตัวนี้ยังเป็น beta test อยู่นะครับก็คือคนทั่วไปเนี่ยยังไม่สามารถทำการโหลดและอัปเดตไปใช้ได้ อันนี้คุณต้องมีในส่วนตัว Apple ID นะครับที่ใช้ในส่วนของตัว beta version ได้นั่นเองนะครับจะมีโปรไฟล์ของตัว beta ให้ ซึ่งผมก็มีสิทธิ์อยู่นะครับผมก็เดี๋ยวมาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูกันว่า iOS ตัว 15.4 ตัวนี้มันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ตอนนี้ iPhone ของผมก็ได้ทำการอัปเดตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เครื่องบูตขึ้นมาขึ้นว่าอัปเดตไป 15.4 แล้วนี้สังเกตอย่างแรกที่เปลี่ยนไปคือเมื่ออัปเดตเสร็จแล้วมีหน้าตาอย่างนี้โชว์ขึ้นมาด้วยปกติจะไม่มีนะครับแล้วพอกดมาเห็นไหมจะมีฟีเจอร์นี้เด้งโชว์ขึ้นมาเป็นอันแรกเลยนะครับคือแบบไม่ได้ผ่านต้องเข้าไป setting คือเขาให้ set up ตั้งแต่แรกเลยว่าคุณจะ use Face ID with a mask ไหมนะครับซึ่งตัวนี้นะครับเขาก็บอกไว้เลยนะครับว่าตัว Face ID เนี่ยตัวจะมีความแม่นยำนะก็ต่อเมื่อคุณ set up ตอนที่เห็นใบหน้าเต็มๆเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะสามารถทำการใช้ Face ID นะครับตอนที่ขณะใส่แมสได้นั่นเองนะครับมันจะทำการ recognize ระหว่างหน้าตาของเรานะครับตัวตาแยกกับตัวแมสนั่นเองนะครับอันนี้ก็ให้เราเลือกนะครับว่าจะ use Face ID with a mask หรือว่าจะไม่ทำการใช้ตัว Face ID ร่วมกับ mask นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนผมก็ต้องเลือกฟีเจอร์แรกที่อัปเดตมาใหม่อยู่แล้วครับ อันนี้ผมขอทำการ set up ตัว Face ID สักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวเสร็จเรามาดูกัน เพียงเท่านี้ครับเมื่อหลังจากที่อัปเดตแล้วก็ set up ตัว Face ID เสร็จเนี่ยเราก็จะสามารถทำการใช้นะครับการปลดล็อกใบหน้าด้วย Face ID นะครับขณะใส่แมสได้แล้วนะครับก็อันนี้เราสามารถเข้าไปดู setting ตรงนั้นได้เพิ่มเติมเนี่ยเข้าไปที่ฟังก์ชัน Face ID แล้วก็ใส่ passcode นะครับนี่ครับในส่วนของตัวหน้า set up ของ Face ID และ passcode เนี่ยจะมีฟังก์ชันตัว Face ID with a mask ให้เราทำการเปิดปิดนั่นเองเพิ่มเติมเข้ามานะครับเดี๋ยวผมขอทำการทดสอบดูนะครับว่าเมื่อเราใส่แมสแล้วจะปลดล็อก iPhone ได้หรือเปล่านะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ทำการใส่แมสเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า iPhone ผมจะปลดล็อกได้หรือเปล่านะครับตอนนี้หน้าจอของ iPhone ของผมนะครับก็จะเห็นในกล้องว่ามันล็อกอยู่นะครับ ผมหันเข้ามานิดนึงครับนี่ครับปลดล็อกแล้วก็สไลด์ได้เลยครับ ให้ดูกันอีกทีครับปึ๊บใส่แมสอยู่ปลดล็อกใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูฝั่งของตัวหน้าจอมือถือกันบ้างครับว่ามันเร็วขนาดไหนนะครับผมจะสไลด์เพื่อปลดล็อกนะครับ นี่ครับปลดล็อกใช้ได้เลยนะครับ ก็อาจจะมีความที่มันคิดนิดนึงนะครับ ไม่ได้เร็วอะไรมาก แต่ว่าก็สามารถใช้ได้ถ้าเกิดว่าตอนนี้ iPhone ผมก็สามารถทำการปลดล็อกด้วย Face ID แม้กระทั่งที่ผมใส่แมสอยู่ตอนนี้ได้แล้วนั่นเองนะครับเนี่ยผมใส่แมสอยู่นะครับ ไม่ได้ถอดแมสนะครับ แล้วก็ลองล็อกแล้วก็ปลดล็อกอีกทีนึงนะครับ นี่ครับก็ปลดล็อกใช้ได้ปกตินะครับ ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ใหม่ใน iOS 15.4 ตัว beta อยู่นะครับ ต้องเน้นย้ำว่าตัวนี้เป็นตัว beta อยู่นะครับ ที่อนาคตเนี่ยเดี๋ยวปล่อยอัปเดตเป็น Public Release หรือว่าเป็นตัวปกติให้ทุกคนได้อัปเดตใช้งานกันแน่นอน ก็สำหรับทุกท่านที่ใช้ iPhone อยู่นะครับ ก็อดใจรอสักครู่นะครับ ถ้าเกิดว่าตัว iOS 15.4 ตัวนี้ออกมา release เต็มเมื่อไหร่นะครับ คุณจะได้อัปเดตใช้ฟีเจอร์นี้อย่างแน่นอน ก็ต้องบอกเลยว่าถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่หลายคนรอคอยมากๆ แล้วก็เป็นไทยนะไม่ต้องไปซื้อ Apple Watch ใช้กันสักทีก็สามารถปลดล็อกแม้กระทั่งใส่แมสอยู่ได้นั่นเองนะครับก็ดีใจด้วยหลังจากที่บ่นที่ด่ากันมานานนะครับ Apple ก็ออกมาแก้ไขตรงนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใช้งานได้ work ดีจริง ๆ ด้วยนั่นเองนะครับแถมในเรื่องของตัวความปลอดภัยอะไรก็ยังอยู่ครบนะครับไม่ได้ขาดตกบกพร่องไปแต่อย่างใดนะครับเขาก็มีในส่วนของตัวการใช้การจดจำสแกนในส่วนของตัวโครงหน้านะครับตัวส่วนของตัวลูกตาต่างๆ เข้ามาเพิ่มเติม แล้วก็แยกแยะแมสออกนั่นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้ Brighttotech ก็ต้องขอจบคลิปคร่าวๆไปเพียงเท่านี้ก็มารายงานฟีเจอร์กันคร่าวๆสั้นๆ ถือว่าเป็นช่วงข่าวสั้นๆแล้วกันนะครับใครดูคลิปนี้แล้วชอบแล้วถูกใจนะครับอยากบอกต่อเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับในคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับว่ามีฟีเจอร์นี้อัปเดตมาใหม่แล้วนะครับให้ทุกคนได้รู้กันแล้วก็รออัปเดตกันทั่วหน้าแน่นอนครับผม Brighttotech ก็ต้องขอตัวกลับลาไปก่อนครับไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ